คราวนี้อวกาศนะฮะมันไม่ได้เป็นของประเทศใดประเทศหนึ่ง ที่มันเหนือประเทศไทยไม่ใช่เป็นของไทยนะฮะหรือเหนือประเทศอื่นไม่ใช่เป็นของประเทศอื่นนะฮะ
อืม
ใครก็ได้ที่สามารถใช้ประโยชน์ คนนั้นก็ได้ประโยชน์ไป Therefore เนี่ยมันเป็นเหมือนเป็นเป็น frontier ใหม่ของโลกเลยนะครับ ถึงทุกคนน่ะคนทุกคนสังเกตไหมครับ คนที่เป็นนักลงทุนทุกคนให้ความสนใจเรื่องอวกาศมาก แล้วพวก billionaire ทั่วโลกอะฮะก็คุยแต่เรื่องอวกาศนะครับเพราะว่ามันเป็น
อืม
area ที่ยังยังยังไม่มีใครมามาใช้ประโยชน์กับมันแบบขนาดนั้นเลยนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ย Space Tech นี่เป็นอะไรที่อะไรที่กว้างมาก แต่เรามองประโยชน์ในเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมมากกว่าเป็นต้น มีเซ็นเซอร์ต่างๆ เพื่อวัดหลาย ๆ อย่างในโลกนี้ อย่างเช่น ปริมาณ pollution ในโลกในในในโลกนี้นะครับ อย่างเช่น พี เอ็ม สองจุดห้า จุดไฟจุด hotspot ของที่เขาเผากันอยู่ที่ไหนบ้าง